ได้เวลาสังหารกุยช่ายหมี ไม่อมน้ำมันเลยจิ้มเหมือนจิ้มคือแบบดีงามกินทั้งตัว เป็นความน่ารักของกุยช่ายแล้วกัน
ครับ
กินไปหัวขาดนึกว่าหนูรู้สึกตกใจนึกว่าทำให้หมีตายวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาหางากุยช่ายกินร้านนี้เขาเป็นร้านกุยช่ายหมี ฟังไม่ผิดจ้ะกุยช่ายหมี อ่ะไม่ใช่มากค่ะเนี่ยพี่นนท์อันนี้คือเปิดมาประมาณ
ใช่ครับ ประมาณได้3เดือนแล้วครับ
3 เดือน
3เดือนครับ
คือเนี่ยเรามีพื้นที่บ้านให้เป็นแบบร้านคาเฟ่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือจุดเด่นร้านเนี้ยค่ะคุณผู้ชมเรามาตามหากุยช่ายหมี วิธีการทำพอมันเป็นพิมพ์รูปหมีพี่นนท์ค่ะมันยากกว่าที่เราทำแบบกุยช่ายรูปแบบปกติไหมคะ
อือฮึ ยากกว่านะครับเพราะว่า อันนี้ยอมรับเลยทีแรกที่ลองทำมาเละครับทำมาเท่าไรก็ทิ้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วทีแรกก็ท้อแล้วแหละมันไม่น่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันออกมามันก็ไม่ได้สวยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ให้คุณแม่ครับคุณแม่เขาก็ลองปรับสูตรดูจากโบราณนิดอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ออกมาได้ครับ
อ๋อก็เลยกลายเป็นกุยช่ายหมีของที่ร้านนี้ร้านชื่ออาเฟงลี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
และชื่อร้านนี่คือสไตล์จีน
ใช่ครับ
มันมาจากคำว่าอะไรคะพี่นนท์
คือมาจากลูกสาวชื่อ Friendly ครับ
อ๋อ
แล้ว <laughs> ทั้งครอบครัวจะมีเชื้อสายจีนมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับก็เรียกบางทีเรียกกันเล่นๆก็อาเฟงอาเฟงเฉยๆอาเฟงลี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยมาตั้งเป็นชื่อร้านครับ
อ๋อเป็นชื่อร้านร้านนี้เขาตกแต่งสไตล์จีนทั้งหมดแล้วก็ใช้พื้นที่หน้าบ้าน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยเนรมิตเป็นร้านนี้ขึ้นมาประมาณ3
ใช่ครับ
เดือนคุณผู้ชมทีนี้ ไหนๆก็เห็นบรรยากาศของร้านไปส่วนหนึ่งแล้วเราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกในเรื่องของการทำกุยช่ายหมี่ของพี่นนท์เขา
ครับ ใช่ครับ นี่จ้ะ
นี่อ๋อ
เอาเลยอือฮึ
นี่ไงทำไมต้องมาทำให้มันเป็นแบบความน่ารักของน้องหมีอะคะพี่นนท์
ทีแรกอะครับก็ขายแบบโบราณ
อืม
แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำร้านให้มันแบบเล็กๆเก๋ๆอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าแบบโบราณคงไม่มีใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คิดนะก็เลยทำให้มันเป็นที่มันอะไรที่มันน่ารักที่มันจับต้องได้ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วมีลูกสาวผมกับแฟนก็จะชอบแหย่เขาว่าเขาหน้าเหมือนน้องหมี Rilakkuma อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปหาเนี่ยพิมพ์หมีมาแล้วทำครับ
อ่า ค่ะ ทีนี้ที่เด็ดของเขาอะคุณผู้ชมนอกจากที่จะเป็นกุยช่ายหมี่แล้วน้ำจิ้มเขาก็เด็ดมาก
ครับผม
ส่วนผสมน้ำจิ้มคือยังไงพี่นนท์คะ
อันนี้ โอ้โฮอันนี้น้ำจิ้มนี่ต้องยกเครดิตให้คุณแม่ที่เป็น Gen 2คนไทยชอบกินรสจัดใช่ไหมชอบอะไรที่มันเผ็ดบ้างมันอะไรบ้างแม่เขาเลยแบบเอาสูตรจากคุณยายเนี่ยมาปรุงใหม่
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นน้ำจิ้มสูตรของเขาเอง
อ๋อใช้วัตถุดิบอย่างดี
คือไม่ใส่ผงชูรสด้วย
อ๋อที่นี่ไม่ใส่ผงชูรสด้วยอ๋อ
ไม่เลยครับไม่เลยครับ อื
แล้วสูตรก็คือจะมีความจัดจ้านอันนี้เดี๋ยวลองรอชิมน้ำจิ้มแต่ทีเนี้ยวิธีการทอดของเขาเนี่ย
ใช่ครับ
น้องไปทอดในกระทะนี่ต้องใช้เวลาอะไรยังไงแล้วก็ทอดยากง่ายยังไงคะพี่นนท์
ใช่ ก็จริงความยากไม่ยากนะฮะแต่เราใช้ด้วยความที่เราใช้น้ำมันรำข้าว
อ๋อใช้น้ำมันรำข้าวไปอีกสุขภาพ
ใช่ครับ ใช่ครับก็น้ำมันรำข้าวเนี่ยจริงๆคุณสมบัติเขาจะทอดไม่ค่อยเขาเรียกว่าใช้ความร้อนไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
เราก็เลยใช้ความร้อนที่ต่ำครับแล้วก็ค่อนข้างจะทอดนานหน่อยแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือไม่อมน้ำมัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ไหนๆก็มาแล้วหนูจะทดลอง
ยินดีครับ
ทอดให้พี่นนท์ค่ะวันนี้จะเป็นผู้ช่วยเราต้องลองทอดทีนึงกี่ตัวคะพี่นนท์
<laughs> ทีละสามครับแต่ว่าลองทีละสองก็ได้
ทองลองทีละสอง
ใช่ครับเพราะว่ามันทอดเยอะไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันจะติดกัน
เขามีเทคนิคนะจ๊ะคุณ
นิดเลย
รอ น้องก็ลืมหลับ
ส่วนใหญ่ที่มาถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะชอบทอด
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าแบบมีอายุนิดหนึ่งก็จะเป็นนึ่ง
อ๋อ
นะครับก็จะกินง่ายอย่างเงี้ย
ค่ะตัวของกุยช่ายเนี่ย
อือฮึ
มีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงสำหรับตัวกุยช่าย
ตัวกุ้ยช่ายนะครับ
นอกจากรูปลักษณ์ของหมีแล้ว
อ่านะครับความแตกต่างของเราผมว่าน่าจะเป็นเรื่องผัก ผมว่าเราเยอะจริงๆนะครับแล้วก็แป้งก็จะน้อยมันจะมีความนุ่มแล้วก็หนึบๆนิดหนึ่งอะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อตามสไตล์ใครที่ชอบกินกุยช่ายแบบหนึบๆคือกัดเข้าไปแล้วมันจะไม่แบบสวบลงไปเลยคุณผู้ชมนี่ราคาขายคือ1ชุดราคาเท่าไหร่คะพี่นนท์
ครับผม ใช่ๆ ใช่ครับ ครับ 50 บาท
เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมพร้อมแล้วอันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบทอดขึ้นมาเองน้องดูจะแบบตากแดดมากไปนิดนึงนะพี่นนท์
ไม่
อ๋อไปเดี๋ยวเราต้องเอา2ตัวนี้ค่ะ ไปใส่ลงกระเพาะของเราเขาจะมีทั้งทอดทั้งนึ่งพี่นนท์บอกว่าต้องจิ้มกับน้ำจิ้มเด็ดมากนี่พร้อมเสิร์ฟเลยใช่ไหมคะพี่นนท์
ครับผมเดี๋ยวเสียบไม้ก่อน
นี่พร้อมเสิร์ฟค่ะขอบคุณค่ะพี่นนท์ได้เวลาชิมแล้วค่ะคุณผู้ชมเธอน่ารักจังเลยเธอน่ารักจังเลยแต่เราต้องกินเธอแล้วนะอ่ะกินแบบนึงก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่ พาน้องจุ่มไปแบบนี้ได้เวลาสังหารกุยช่ายหมี แป้งนุ่ม ตัวกุยช่ายแน่นน้ำจิ้มดีน้ำจิ้มจะแบบมีความเผ็ดนิดๆแล้วรสชาติแบบกลมกล่อม ตัวกุยช่ายกรอบหอม ทอดใหม่ๆแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มนะดีงาม นนทบุรีมากเพราะร้านนี้อยู่ที่นนท์แบบนึ่งจะมีความนุ่มๆทานกับน้ำจิ้มก็จะแบบดู healthy ดูสุขภาพดีแบบทอดจะแบบมีความกรอบไม่อมน้ำมันเลยจิ้มกับน้ำจิ้มคือแบบดีงามกินทั้งตัว จำรูปร่างเดิมไม่ได้หรอกใช่นะว่ามันคือตัวอะไรมาก่อน น้ำเก๊กฮวยหอมมากแล้วก็ไม่หวานคุณผู้ชมน้ำเกากี้ สดชื่นเหมาะกับการทานคู่กับกุยช่ายเรากินคำเดียวหมดได้ปะกัดหัวมันแล้วกันเนาะ ต้องบอกว่า3ตัวไม่พอจริงๆพี่นนท์ค่ะคือการทอดอะคือกรอบแล้วก็แบบข้างในนุ่มคือแป้งแบบดีอะค่ะพี่นนท์คือทานแล้วแบบมันไม่สวบลงไป
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่แล้วก็แบบเป็นความน่ารักของกุยช่ายแล้วกันกินไปหัวขาดนึกว่าหนูรู้สึกตกใจนึกว่าทำให้หมีตาย
ครับ ครับ อะฮะ
<laughs> พี่นนท์ค่ะให้พี่นนท์ฝากร้านนิดนึงว่าใครอยากจะแวะมาทาน
ครับ ได้ครับ
อาเฟงลี่ค่ะ
อยากแวะมาร้านอาเฟงลี่นะครับก็มาที่ซอยบางกรวยไทรน้อย40นะครับอยู่ใกล้ๆกับสะพานพระราม5ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่9โมงครับปิด4โมงเย็นครับ
มีช่องทางในการที่จะติดต่อหรือว่าติดตามได้ยังไงบ้างคะพี่นนท์
ก็ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับก็พิมพ์ร้านอาเฟงลี่เหมือนกันแล้วก็ถ้าใครยังไงก็โทรมาได้ครับที่เบอร์081ครับ447
ค่ะ ค่ะ
9251ครับ
ค่ะสังเกตนะคะร้านนี้จะเป็นแบบสีแดงสีเหลือง
ใช่ครับ
มาถึงปุ๊บรู้เลยว่าร้านนี้กุ้ยช่ายหมี่แน่นอนจะมาถูกแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นนท์มากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า